สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องของการโกหก ว่าบาปหรือเปล่านะครับและหลายคนก็เข้าใจว่าการโกหกบางอย่างนั้นก็โกหกได้ไม่บาป เนื่องจากเราอยู่ในปุจฉาวิสัชนาบัญญัติข้อที่9ในบัญญัติ10ประการของโมเสสนะครับต้องขอขอบคุณพระเจ้าที่เดินมาจนกระทั่งถึงเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องครับบัญญัติข้อที่9ระบุว่าอย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน สิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระของบัญญัติข้อที่9นั้นต้องการให้เรารักษาและเสริมสร้างความจริง นะครับรักษาและเสริมสร้างความจริง ระหว่าง เรากับคนอื่น ในขณะเดียวกันครับคนอื่นกับคนอื่น และระหว่างผู้อื่นกับชื่อเสียงของเราเองหรือชื่อเสียงของเพื่อนบ้านเมื่อเราต้องเป็นพยานให้การในศาลนะครับเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องของความจริงนะครับผมก็ได้พูดถึงเรื่องของความจริงนะครับแล้วก็ขยายความว่า ข้อที่9นะครับซึ่งเป็นบัญญัติ10ประการข้อที่9ห้ามไม่เราทำก็คือห้ามทำสิ่งใดๆที่ เกิดจากอคติของเรา หรือห้ามทำสิ่งใดๆที่ขัดแย้งกับความจริง ซึ่งก่อเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง ของทุกๆคน เราและเพื่อนบ้านด้วย และก็ วันที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงเรื่องของการโกหกครับพูดถึงเรื่องของความจริงว่าความจริงคืออะไร นะครับเราต้องเชื่ออย่างจริงใจว่าสิ่งที่เราพูดอยู่นั้นเป็นความจริง และเราต้องพูดตามความจริงที่เป็นอยู่หรือกล่าวซ้ำ สิ่งที่เป็นอยู่ นะครับ เพราะนั้นเอง การโกหกนั้นถ้าถามว่าบาปหรือไม่ เมื่อวานพูดไปแล้วนะครับว่า white lie คือการโกหกสีขาวนั้นทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นการที่คนพูดโกหก หรือพูดไม่จริง หรือพูดจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับซึ่งถือว่าเป็นการโกหกนะครับ เพื่อหวังผลให้ตัวเองดูดีหรือเพื่อให้เกิดการสื่อสารที่สุภาพ เพื่ออีกฝ่ายหนึ่งพอใจ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการกระทำอย่างนี้ หรือการเลือกพูดสิ่งที่ผู้ฟังอยากฟัง นะครับแทนการพูดความจริง อาจจะไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายนะครับ ในทางกลับกันบางครั้งก็ทำให้รู้สึกดีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าพระเจ้าของพระเจ้ากล่าวแล้วนะครับว่าไม่มีการโกหกอยู่ในความจริงในความจริงนั้นไม่มีการโกหก และพระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่12ข้อที่3นะครับพระเยโฮวาจะทรงตัดสินริมฝีปากที่ป้อยอออกเสียสิ้น พี่น้องครับพระเยโฮวาพระเจ้าจะทรงตัดริมฝีปากที่ป้อยอออกเสียสิ้น และลิ้นที่พูดวาจาเย่อหยิ่งนั้นด้วย พี่น้องครับคนของพระเจ้าต้องพูดความจริงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร่วมกันร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
แสงสว่างส่องในใจข้าวันนี้ แสงกระจ่างสว่างสุขดี แสงกล้ายิ่งกว่าแสงสุริยา คือแสงของพระเยซู แสงสว่างแสงแห่งพระพร เมื่อความสุขประเสริฐไหลหลั่งลงมา เมื่อรับพระเยซูผู้เมตตาส่องสว่างในใจของข้า มีเสียงเพลงบรรเลงอยู่ในใจข้า เป็นบทเพลงสรรเสริญราชา พระคริสต์ทรงฟังเพลงแห่งความรัก ซึ่งข้าร้องทุกเวลา แสงสว่างแสงแห่งพระพร เมื่อความสุขประเสริฐไหลหลั่งลงมา เมื่อรับพระเยซูผู้เมตตาส่องสว่างในใจของข้า วันนี้ใจข้ามีความสุขยินดี เพราะว่าข้าได้รับพระพร เป็นพรแห่งความหวังความเมตตา พระเจ้าประทานให้ข้า แสงสว่างแสงแห่งพระพร เมื่อความสุขประเสริฐไหลหลั่งลงมา เมื่อรับพระเยซูผู้เมตตาส่องสว่างในใจของข้า
พี่น้องครับ เมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะครับว่าการโกหกสีขาวนั้นทำไม่ได้วันนี้จะพูดถึงเรื่องของประการที่2ก็คือการโกหกเพื่อความสะดวกสบายนะครับ การโกหกเพื่อจะนำมาซึ่งความสะดวกสบาย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า lies of convenience lie of convenience เป็นการโกหกเพื่อจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่เป็นที่พอใจสำหรับเรา ประการแรกที่ผ่านไปแล้วนะครับ white lie นี่เป็นการโกหกเพื่อคนอื่นพอใจทำให้ตัวเองรู้สึกดี แต่ว่า lies of convenience convenience แปลว่าความสะดวกสบายนะครับเป็นการโกหกที่หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเป็น เรื่องที่ทำให้เรา ไม่พอใจ นะครับ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่เป็นที่พอใจสำหรับเรา โดยคิดว่าหากโกหกก็ไม่ได้ทำร้ายใคร เช่น บอกให้คนที่รับโทรศัพท์แทนเราให้โกหกว่าเราไม่อยู่ หรือติดธุระ หรือป่วยคุยไม่ได้ หรืออะไรก็ตามที่เราไม่อยากจะไปเราก็อ้างว่าเหตุผลต่างๆนานา พี่น้องครับ บางครั้งนั้นเราคิดว่าการทำเช่นนี้จะส่งผลดีเพราะว่า เราจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาหรือความขัดแย้ง แต่พระวจนะของพระเจ้า กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการที่เราโกหก เพื่อจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่พอใจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ พี่น้องครับพอพูดมาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนบอกว่าโอ้มันยากเนอะที่เราจะไม่ทำผิดในข้อนี้ พี่น้องครับ ถ้าถามว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์ถ้าเราถามตัวเองอย่างจริงจังว่าเราซื่อสัตย์หรือไม่ บางคนนะครับก็บอกว่าแน่นอน ฉันยังเป็นคนซื่อสัตย์แต่เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะซื่อสัตย์ตลอดเวลา และฉันก็ซื่อสัตย์เกือบตลอดเวลาซื่อสัตย์มากพอนะ เหตุผลนั้นก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลนะครับ แต่จริงๆ ก็เป็นการยอมรับว่าหลายครั้งนั้นเราได้โกหกเราไม่ได้รักษาความจริง เราไม่ได้ยืนหยัดอยู่บนความจริง พี่น้องครับในหลายๆเหตุการณ์นะครับเราไม่จำเป็นต้องโกหกเลยครับเพราะว่า พระเจ้าทรงประทานทางเลือกให้กับเราเสมอ เรามีอิสระในการที่จะตอบสนอง แม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น การโกหกเจ้านาย ว่าทำไมคุณถึงลางานวันนี้ หรือ เราออกไปแล้ว เราก็โกหกบอกว่าเราอยู่ในบ้าน หรือบางครั้งเราตั้งใจที่จะไปสาย แล้วบอกว่ารถติด บางครั้งเราก็โกหกคู่สมรสของเรา เพื่อที่จะให้เราเกิดความสะดวกสบายมากขึ้น พี่น้องครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการที่เราทำอย่างนั้นเพื่อประโยชน์ของเรา เพื่อประโยชน์ให้กับตัวเองโดยการหลอกคนอื่นให้เชื่อในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงไม่ได้เป็นความจริง เพราะฉะนั้นเหตุผลทางศีลธรรม สำหรับการโกหกนั้น ก็คือ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง บางครั้งเราก็อ้างว่าเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นแต่แท้จริงแล้วผลประโยชน์สุดท้ายนั้นตกอยู่กับตัวเรา บางคนอาจจะพูดว่าโอเค แต่ว่ามันมีข้อดีจากการโกหกนะและไม่มีใครบาดเจ็บ ทำไม จะโกหกไม่ได้เหรอพี่น้องครับเมื่อผมได้ค้นคว้ามากขึ้นในเรื่องของการโกหกนะครับ เราพบว่า แท้จริงแล้วความซื่อสัตย์นั้น สร้างความ ปวดในระยะแรกนะครับ แต่ว่าในระยะยาวนั้น ความซื่อสัตย์ลดความเจ็บปวดให้น้อยลงครับ ง่ายๆก็คือว่าถ้าเราชั่งน้ำหนักของความจริง และการรักษาความซื่อสัตย์ไว้โดยไม่โกหก ในระยะยาวนั้น จะเกิดผลดีครับมากกว่าผลเสีย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า honesty creates less pain in the long term. Honesty creates less pain in the long term ซึ่งแปลว่าความซื่อสัตย์นั้นมันสร้างความเจ็บปวดที่น้อยกว่าในระยะยาวครับ ให้ผมใช้เวลาที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังในรายละเอียดนะครับ สมมุติว่า พี่น้องตื่นขึ้นมา ปรากฏว่ามีเงินเข้าไปในบัญชีของพี่น้องสักล้านหนึ่งนะครับ สมมุติว่าล้านหนึ่งแล้วกัน พี่น้องคิดว่า พี่น้องจะ ดีใจหรือเสียใจครับ พี่น้องจะดีใจหรือเสียใจครับ ถ้าเกิดว่ามีเช้าวันหนึ่ง ท่านพบว่าในบัญชีของท่าน มีเงินอยู่ล้านหนึ่ง บางคนอาจจะดีใจนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยมีเงินถึงล้านหนึ่งเลย แต่บางคนอาจจะเสียใจครับ เพราะว่า ฉันมีเงินตั้ง2ล้าน ทำไมเหลือล้านเดียว น้องจะเห็นนะครับว่า reality ก็คือความเป็นจริง กับ การคาดหวังนั้นมันต่างกัน การที่เราโกหก เพราะเราคาดหวังบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ในทางที่เราพอใจ หรือในทางที่คนอื่นจะพอใจ แล้วสะท้อนกลับมาทำให้เราพอใจ ดูแล้วมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ในขณะที่ ความเป็นจริงนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เรากำลังทำลายความซื่อสัตย์ เรากำลังทำลาย ความจริง เราไม่สัตย์ซื่อต่อความจริงที่เป็นอยู่ เรากำลังสร้างความคาดหวังจอมปลอมเกิดขึ้นให้กับใครบางคน หรือให้กับตัวเราเอง พี่น้องครับ อะไรเกิดขึ้นครับ ถ้า เราไม่ได้สมหวัง การที่เราโกหกนั้น นักวิชาการบอกว่ามันเป็นการสร้างรอยแยกระหว่างความคาดหวังและความเป็นจริง มันกำลังทำให้ความคาดหวังกับความเป็นจริงนั้น มันห่างกันออกไปเรื่อยๆ ถ้าเราใช้ชีวิต กับการโกหกนะครับ ก็เท่ากับว่า เรากำลังก่อหนี้ครับ ถ้าเราใช้ชีวิตที่มีการโกหกแล้วก็ก่อหนี้ที่เราจะต้องใช้หนี้เราต้องสะสาง ไม่ว่าคำโกหกเหล่านั้น จะเกิดจากความคาดหวังอะไรก็ตาม จะเป็นการคาดหวังแบบใดก็แล้วแต่ พี่น้องครับหันกลับมาหลักการที่พระเยซูได้ทรงสอนเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์สอนในแนวปฏิบัติ ในคำสอนที่พระเยซูสอนนั้น พระองค์สอนพระองค์พูดพระองค์ตรัส เพื่อที่จะเอาใจผู้ฟังหรือไม่คำตอบคือไม่เลย พระองค์ทรงตรัสความจริงเสมอ และพระองค์ไม่ทรงตรัสมุสา ในเวลาเดียวกันครับ พระองค์ตรัส เพื่อเอาใจ ตัวเองหรือไม่ เพื่อให้คนบาปคนชั่วร้ายมองดูพระองค์ให้ดี ให้พระองค์ดูดี สร้างการยอมรับพระองค์หรือไม่ คำตอบคือไม่เลย พี่น้องครับ ความสัตย์ซื่อนั้นเป็นเสาหลัก ของคุณค่าของเราครับความสัตย์ซื่อนั้นเป็นเสาหลักของการเคารพตัวเองด้วย ความนับถือและเคารพตัวเองนั้น นั่นคือความสัตย์ซื่อ มันแสดงออกด้วยความสัตย์ซื่อที่เราจะไม่พูดโกหกครับ และนี่คือการรักษาความจริง พี่น้องครับ ความรู้สึกที่คนอื่นมีต่อเราเมื่อเราพูดความจริง มันเป็นความรู้สึกที่ เขาอาจจะไม่ชอบเรา ครั้งเขาอาจจะโกรธเราหรือเขาอาจจะ เหมือนกับรู้นิสัยของเรา แต่พี่น้องครับไม่ต้องกลัวครับเมื่อเราพูดความจริงด้วยใจรัก เมื่อเราสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่เราพูด หรือความจริงที่เราเห็นที่ปรากฏอยู่ บางครั้งนั้นความจริง อาจจะเกิดจาก การวิเคราะห์ อาจจะขยายผล กลายเป็นความเห็นของเรา ซึ่งก็จำเป็นต้องพูด หลายครั้งทีเดียวนะครับ บางคนบางท่านไม่ยอมพูด เพื่อให้ตัวเองดูดี บางคนบางท่านไม่ยอมพูด เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องให้คนอื่นรู้จักตัวตนจริงๆของเรา บางคนเสแสร้งพูดดีเพื่อที่จะสร้างภาพดีต่อตัวเอง พี่น้องครับผมจะจบด้วยคำพูดต่อไปนี้นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า honesty force you to do better honesty force you to do better นั่นหมายความว่าความซื่อสัตย์นั้น บังคับคุณให้ทำสิ่งที่ดีกว่าครับ ให้เราทำสิ่งที่ดีกว่าจริงๆที่จะอาศัยทางลัด โดยการโกหกหรืออาศัยโกหกเป็นทางลัดเพื่อที่จะได้บรรลุวัตถุประสงค์ ผลประโยชน์ของเราในที่สุด พี่น้องครับเราจะเห็นว่าถ้าเราซื่อสัตย์ เรายินดีที่จะอดทน แล้วตัวตนที่แท้จริงของเราที่เหมือนพระเยซูจะปรากฏขึ้น ทำให้ ชีวิตของเราได้รับการยกย่อง ทำให้พระเยซูได้รับเกียรติ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในการที่เราจะ ไม่เป็นคนโกหก แม้ว่าการโกหกนั้นทำให้เราสะดวกสบายขึ้นก็ตาม ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระองค์ได้ทรงโปรดนำพาให้พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะต้องดูแลชีวิตของข้าพระองค์หลายคำพูดของข้าพระองค์หลายท่าทีจิตใจภายใน ขอพระเจ้าช่วยในหลายๆสถานการณ์ ที่ข้าพระองค์ได้โกหกเพื่อความสะดวกสบายเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะยกโทษให้อภัย ทรงโปรดกำจัดความผิดบาปเหล่านี้ชำระข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระโลหิตอันทรงฤทธานุภาพขององค์พระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักษาความจริงเสมอ เพราะพระองค์ทรงเป็นความจริง เมื่อข้าพงหลายรักษาความจริง ข้าพงหลายกำลังถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ขอทรงนำชีวิตของข้าพงหลายและผู้ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่านด้วย กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ